สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็จะมาอัปเดตราคามันนะครับผม ว่าโรงงานนะครับที่เพิ่นรับซื้อในตอนนี้นะครับ สิ้นเดือนมกราแล้วนะครับผม ว่าเป็นจังไดนะครับผม มีความคืบหน้าแบบใดนะครับผม เป็นข้อมูลจากทางสมาคมนะครับ เพิ่นได้นำมาลงไว้นะครับผม เป็นราคาโรงงานที่เพิ่นรับซื้อในตอนนี้นะครับ ณ ปัจจุบันนะครับผม ว่าราคาเป็นจังไดแน่นะครับผม เดี๋ยวจะพาไปฟังกันนะครับผม ไปฟังกันเบิ่งนะครับ โรงงานแถวชลบุรีนะครับผม แถวชลบุรีนะครับผม เปอร์เซ็นต์แป้ง 25% นะครับ เปอร์เซ็นต์แป้ง 25% ซื้อบาท 9 บาท 95 นะครับ ถึง 2 บาท 20 นะครับ ถึง 2 บาท 20 นะครับ เปอร์เซ็นต์แป้ง 25% นะครับผม แถวระยองนะครับ ระยองนะครับ ซื้ออยู่บาท 90 นะครับ บาท 90 ถึง 2 บาท 5 ตังค์นะครับผม เปอร์เซ็นต์แป้ง 25% เหมือนกันนะครับผม ฉะเชิงเทรานะครับผม ซื้ออยู่ 2 บาท 30 นะครับผม เปอร์เซ็นต์แป้ง 25% เนาะนะครับผม เปอร์เซ็นต์แป้ง 25% แถวสระแก้วนะครับ สระแก้วซื้ออยู่ 2 บาทนะครับ 2 บาทถึง 2 บาท 20 นะครับผม มาแถวจันทบุรีนะครับ หยุดนะครับ โอ้ โรงงานแถวจันทบุรีนี่หยุดยาวเลยนะครับพี่น้อง ช่วงนี้บ่ฮู้ว่าเป็นจังไดนะครับผม ช่วงนี้บ่ฮู้ว่าเป็นจังไดนะครับ หยุดการรับซื้อไว้นะครับผม แถวโคราชนะครับ นครราชสีมานะครับ ซื้ออยู่บาท 95 ถึง 2 บาท 65 นะครับผม แถวกาฬสินธุ์นะครับ กาฬสินธุ์นี่ซื้ออยู่ 2 บาท 25 นะครับ ถึง 2 บาท 45 นะครับผม เปอร์เซ็นต์แป้ง 25% นะครับผม ลงมาแถวร้อยเอ็ดนะครับ ร้อยเอ็ด ซื้ออยู่ 2 บาท 30 นะครับ เปอร์เซ็นต์แป้ง 25% นะฮะ แถวสารคามนะครับ สารคามซื้ออยู่ 2 บาท 15 ถึง 2 บาท 45 นะครับผม ถึง 2 บาท 45 นะครับ แถวสารคามนะครับ ขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นซื้ออยู่ 2 บาท 45 นะครับ รวมๆ เปอร์เซ็นต์แป้ง 25% นะครับผม ขอนแก่นก็ซื้อ 2 บาท 45 นะครับ มาแถวอุดรนะครับ อุดรซื้ออยู่ 2 บาท 25 ตังค์นะครับผม 2 บาท 25 ตังค์ เปอร์เซ็นต์แป้ง 25% นะครับ ก็ตามร้านทั่วไปนะครับ ตามร้านทั่วไปโดยเฉลี่ยนะครับ ในช่วงนี้นะครับ โดยเฉลี่ย 80-90% อยู่ซื้ออยู่ 2 บาท 80 ถึง 2 บาท 85 นะครับ อาจจะอยู่ในช่วงนี้นะครับ ตามร้านทั่วไปนะครับ ก็ได้เข้าไปสอบถามตามร้านทั่วไปว่าพอจะปรับขึ้นได้อีกอยู่บ่นะครับผม อันนี้ข้อมูลจาก ทางเจ้าของลานเพิ่นนะครับผม ได้เข้าไปสอบถามเบิ่งว่าสิปรับขึ้นเป็น 2 บาทได้อยู่บ่นะครับ เหตุผลเป็นจั่งใดนะครับ เพิ่นว่าในช่วงนี้นะครับ ปรับขึ้นบ่ทันได้นะครับผม เพราะว่าลานมันเนี่ย เพิ่นรับซื้อจากเกษตรกรก็จริงนะครับ ต้นทางก็คือเว้าง่ายๆว่าพี่น้องกลุ่มเกษตรกรชาวไร่นี่ ชาวไร่มันเนี่ยนะครับ ได้ถอนออกไปขายให้เพิ่นนะครับ เพิ่นก็รับซื้อไว้ในราคาบาท 80 ถึงบาท 85 แล้วเพิ่นไปขายวัดเปอร์เซ็นต์แป้ง มันเป็นมันรวม มันหลายสายพันธุ์เพิ่นว่านะครับ เพิ่นอธิบายให้ฟังมันหลายสายพันธุ์ แล้วก็แบบเพิ่นสุ่มตรวจแล้วเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับ มันได้แน่บ่ได้แน่เพิ่นว่านะครับผม แล้วก็นำไปขายโรงงานนะครับ นำไปขายโรงงานเพิ่นก็ได้กินสตังค์คือกันเพิ่นว่านะครับผม ได้อยู่ 20 ถึง 25 สตังค์นะครับ ถ้าอย่างเก่งก็บ่เกิน 30 ตังค์เพิ่นว่านะครับผม ก็ค่าขนส่งเฮาแน่ ค่านั่นค่านี่เพิ่นว่ามันบ่เหลือหลายเพิ่นว่า เพิ่นก็ต้องได้ปรับลงตามโรงงานที่เพิ่นซื้อ ถ้าโรงงานเพิ่นปรับอัพราคาขึ้นนะครับผม ซื้อในราคาที่สูงขึ้นแน่ เพิ่นก็จะบวกขึ้นได้อยู่เพิ่นว่านะครับผม นี่ก็คือเหตุผลนะครับ รอโรงงานอย่างเดียวนะครับ รอโรงงานปรับราคาขึ้นนะครับ ในการรับซื้อนะครับ จั่งจะเฮ็ดให้นะครับ ราคามันตามลานทั่วไปที่พี่น้องที่นำไปขายตามลานเนี่ยนะครับ ราคาจะปรับขึ้นสูงขึ้นนะครับ แต่ว่าโรงงานเพิ่นก็ต้องรอรัฐบาลคือกันนะครับผม หาหม่องขายหม่องหยังให้มันเป็นกิจจลักษณะให้นะครับผม แล้วก็ราคามันที่นำไปส่งขายนะครับ หรือส่งออกเนี่ย ราคาก็ต้องดีนำ บ่แม่นว่าขายได้นะครับ แต่ในราคาที่ต่ำ แล้วโรงงานเขาก็ต้องมากดชาวไร่คือเก่านะครับ ขายได้ก็จริง แต่ราคามันมันถูกนะครับ มันก็เลยบ่สามารถจะแก้ปัญหาราคามันตกต่ำของเกษตรกรได้ เนี่ยครับ คือเหตุผลที่ได้คุยกับทางเจ้าของลานเพิ่นนะครับ หลายๆหม่องนะครับ เพิ่นให้เหตุผลมา แต่ถ้าราคามันนะครับ ทางโรงงานเพิ่นปรับขึ้นให้ ก็จะได้ในราคาที่ ก็สิปรับขึ้นให้เกษตรกรชาวไร่เฮาคือกันนะครับผม มันก็เป็นขั้นเป็นตอนเนาะ ของเฮามันต้นทางนะครับ ต้นน้ำนะครับ ต้นน้ำ เว้าง่ายๆว่าเฮาเป็นผู้ผลิต แล้วก็นำมาขาย แต่ว่าปลายทางที่เพิ่นเอาไปขายมันบ่ได้ราคานะครับ มันก็ต้องนะครับ แก้ปัญหาหลายๆอย่างนะครับ ฝากถึงรัฐบาลนะครับ ให้รีบเร่งแก้ไขปัญหาราคามันตกต่ำนะครับผม เว้าง่ายๆว่าไปเจรจา ไปหาหม่องขายให้ทางโรงงานแล้วนะครับ หรือว่าเฮานำออกไปขายเนี่ย เฮาต้องให้มันเฮาเนี่ยได้ราคาพร้อม บ่แม่นว่าขายได้ ขายได้อย่างเดียว เฮาต้องให้ได้ราคานะครับ เพราะว่ามันเฮามีคุณภาพอยู่แล้วนะครับ มันเฮานี่ถือว่าเป็นมันเกรด A อยู่แล้วนะครับผม ที่นำส่งออกเนี่ย แล้วก็ติดอันดับ 1 ของโลกพร้อมนะครับ มันเฮานี่ก็หลายๆ ประเทศที่เพิ่นฮู้อยู่ว่ามันเฮามีคุณภาพ เปอร์เซ็นต์แป้งก็สูง เปอร์เซ็นต์แป้งก็ดีนะครับ เป็นมันเกรด A เฮาก็ต้องให้ราคาที่ได้ราคาที่สมน้ำสมเนื้อนะครับ การส่งออกกะบ่แม่นว่าสิกดราคาให้ต่ำ บ่แม่นว่าสิขายให้มันได้หลายๆ ได้ราคาที่ต่ำ แต่ว่าผู้ที่เสียหายรุนแรงก็คือเกษตรกรนะครับ เกษตรกรที่นะครับปลูกมันเนี่ยนำไปขายเนี่ย ถ้าได้ราคาที่ต่ำกว่า 2 บาทเนี่ย มันอยู่บ่ได้เด้พี่น้องนะ มันอยู่บ่ได้นะครับ ฝากถึงรัฐบาลนำนะครับ ให้มองต้นน้ำก็คือเกษตรกรชาวไร่มันเนี่ย เพิ่นผลิตมันขึ้นมาให้เนี่ย บ่แม่นว่าเอามาขายก็ได้ราคาต่ำ กดราคานะครับ ให้ได้ราคาต่ำ มันบ่แม่นนะครับ เพราะว่าต้นทุนซุมื้อนี่สูงครับ หลายๆ ประเทศนี่บ่ได้แนะนำให้ประชากรเพิ่นปลูกซ้ำเด้ เพราะว่าต้นทุนมันสูงในการผลิตนะครับ ในการปลูกนี่ต้นทุนสูง ไร่หนึ่งเนี่ยบ่ต่ำกว่านะครับ 5-6 พันต่อ 1 ไร่แล้วเด้นะครับผม บ่ต่ำกว่า 5-6 พันต่อ 1 ไร่เด้ นี่ โดยเฉลี่ยนี่ ถ้าพี่น้องท่านใดได้ไปเช่าไร่เช่าสวนแฮ่งแพงกว่านี้อีก จักจะค่าเช่าไร่ จักจะค่าไถ ค่าปลูก ค่าคนงาน หลายนะครับผม ได้ลงทุนไปก่อนแล้ว เฮามาขายผลผลิตได้แค่ถืกไร่ละ 6,000 7,000 เนี่ย มันเฮ็ดให้เกษตรกรเนี่ยขาดทุนตั้งแต่คิดแล้วนะครับ บ่แม่นว่าเกษตรกรที่เฮ็ดสวนมันเนี่ย เพิ่นบ่คำนวณเด้ คำนวณคือกันครับ ไร่หนึ่งมันตกจักบาทที่เฮาลงทุนไป แล้วเฮานำมาขายเนี่ย แฮ่งราคาต่ำ มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาขาดทุนยับเยินเลย เนี่ยครับ ฝากถึงรัฐบาลรีบเร่งแก้ไขปัญหานะครับ เริ่มต้นกุมภามีนาเนี่ย มันเฮาเนี่ยจะออกหลาย แล้วเฮ็ดจั่งใดให้ราคามันที่ยืนอยู่ 2 บาท อย่างน้อยๆ 2 บาท 30 นะครับ บืนใส่ 2 บาท 50 ก็ยังดีนะครับ ฝากถึงรัฐบาลรีบเร่งแก้ไขนะครับ พี่น้องท่านใดนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งในคลิปนะครับ มีความคิดเห็นแตกต่างจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ หรือว่าอยากให้ทางรัฐบาลเพิ่นซอยแก้ไขแบบใด หรือว่าเฮาไปขายราคามันเนี่ยตอนเนี้ยเป็นจั่งใดนะครับ ตามร้านทั่วไปนะครับ หลายๆ จังหวัดก็ส่งข้อมูลเข้ามาได้นะครับ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทางช่อง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ